เคยได้ยินบางคนบอกว่า ทุกวันนี้ เริ่มคุยกับหมูกับหมา มากกว่าคุยกับคนแล้ว เพราะว่าหลายครั้ง ที่คุยกับคนด้วยกันด้วยภาษาคน แต่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจกันเลย แต่คุยกับหมูกับหมา ดูเหมือนว่า แม้นเขาจะฟังภาษาเราด้วยภาษาพูดไม่ออก แต่เขาจับน้ำเสียง และสัญญาณของความเมตตาของเราได้ หลายคนจึงเลือกที่จะคุยกับหมูกับหมา มากกว่าคุยกับคนทั่วๆไป แต่โดยความเป็นจริงแล้ว ท่านทั้งหลายก็ทราบดี ว่าเราทุกคน ก็ล้วนที่จะต้องสื่อสารกับมนุษย์และใช้ชีวิตร่วมกัน ล้วนมีปัญหาทั้งสิ้น ในการที่คุยภาษาเดียวกัน แต่ไม่เข้าใจกัน ดูเหมือนจะเป็นธรรมดา ที่จะต้องใช้ความพยายาม ในทุกๆความพยายาม ก็มีความเมตตาซุกซ่อนอยู่ในนั้น อย่าให้ความเมตตาที่คุยกับมนุษย์ ถูกซุกเสียจนความสุขมันถูกซุกไป ความสุขที่หายไปและมันซุกอยู่ข้างใน โดยการลืมมองไปว่า บางครั้งบางคนก็พูดแล้วเข้าใจยาก เมื่อยิ่งเข้าใจยาก ก็ยิ่งจะต้องใช้ความพยายาม และความเพียรพยายามนั่นเอง มันก็มาพร้อมกับบารมี ถ้าเราใจเย็นพอ ไม่ตะบะแตก ไม่เป็นคนที่บันดาลโทสะ ชีวิตนี้ ยังจำเป็นที่จะต้องคุยกับคนอีกมากนัก ถ้าหากว่ารู้สึกว่าคุยกับคนแล้วไม่ค่อยเข้าใจ อาจจะต้องหันไปคุยกับหมูกับหมาสักพัก เพื่อให้ได้กำลังใจ ว่าเรา ยังจะต้องอยู่ด้วยกันนะ ไม่ว่าหมูหมาเป็ดไก่ จะเป็นคนเป็นลิงเป็นค่าง ยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน ภาษาหนึ่ง ที่สามารถสื่อสารเข้าใจและเป็นสากล คือภาษาของความเมตตา ภาษาของความรักความหวังดี ให้อภัยกันเถอะโยม อะไรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนก็ต้องตายจากกัน และเมื่อตายจากกัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ รักกันไว้ คุยกันให้เข้าใจ ดีกว่าที่จะมองหน้ากันไม่ติด